เริมที่ปากหรือปากเป็นเริมสามารถรักษาได้ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวย วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับปากเป็นเริมหลังสักปากนะคะ หลังสักปากมาในวันที่ 2 หรือที่ 3 คุณอาจจะมีอาการแสบๆคันๆที่ปาก แล้วก็เกิดตุ่มใสๆขึ้นที่ปากนั่นคือเริมค่ะ เป็นเริมแล้วควรทำอย่างไร ก็ให้รีบไปซื้อยาแก้เริมมาทานนะคะ ยาแก้เริมจะมีทั้งแบบทานและแบบทาค่ะ ยาแก้เริมหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปค่ะ ทานตามคำแนะนำของแพทย์และเภสัชนะคะ เริมสามารถหายได้เองใน 3-7 วัน แต่ถ้าเกิดเราทานยาหรือทายามันก็จะยุบแล้วก็หายเร็วยิ่งขึ้นค่ะ คนที่จะเป็นเริมหลังสักปากได้คือคนที่เคยมีเชื้อเริม เคยเป็นเริมมาก่อนเท่านั้นนะคะ เพราะถ้าเคยเป็นเริมมาก่อนแล้ว เชื้อเริมจะฝังตัวอยู่ในร่างกายเรา แล้วเวลาที่เรารู้สึกร่างกายอ่อนแอ หรือว่าเราไปสักปากมาโดนกระตุ้นอย่างเงี้ยค่ะ เริมก็จะขึ้นมาทันทีค่ะ ส่วนใครที่ไม่เคยเป็นเริมมาก่อนหลังสักปากคุณก็จะไม่เป็นเริมแน่นอนค่ะ ถ้าใครที่รู้ตัวว่าเคยเป็นเริมมาก่อนก็ให้ซื้อยาแก้เริมมาทานทันทีหลังสักปาก หรือว่าทานก่อนสักปากได้เลยนะคะ แต่ส่วนมากจะจำไม่ได้ว่าเคยเป็นเริมมาก่อน ถ้าไม่มั่นใจว่าเคยเป็นเริมมาก่อนไหมก็สามารถซื้อยาแก้เริมมาทานไว้ก็ได้ค่ะ เป็นเริมแล้วควรดูแลด้วยการหลังทานข้าวทุกมื้อ ใช้สำลีชุบน้ำเกลือหมาดๆซับปากเบาๆ เพื่อทำความสะอาดปาก หรือทิชชู่เปียกทิชชู่แห้งที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ซับปากหรือว่าเม้มปากหลังจากที่ทานข้าวเสร็จทุกมื้อได้ค่ะ งดอาหารเผ็ดอาหารร้อน อาหารหมักดองอาหารทะเล และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดด้วยนะคะ เพราะมันจะทำให้แสบปากหรือติดเชื้อเพิ่มได้ค่ะ ใช้น้ำแข็งประคบเริมที่ปากได้เมื่อรู้สึกแสบร้อนและดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ